นี่นะคะอยากให้พี่น้องเกษตรกรได้ดูนะคะว่า แร่ธาตุภูเขาไฟนะคะ ใบหยกนะคะ ใบหยกที่มี แร่ช่วยชะล้างสารเคมีที่ตกค้างในดิน แล้วก็ปรับสภาพดินนะคะ ปรับอุณหภูมินะคะ ให้มีอุณหภูมิที่คงที่ ตัวแร่ธาตุนั้นทำให้ อ่าพืชเจริญเติบโตได้ดี และที่สำคัญก็คืออย่างใบตั้งตรงแบบนี้ นะคะ แร่เกาลีนก็เป็นแร่ที่ทำให้พืชสังเคราะห์แสงได้ดีนะคะ สังเคราะห์แสงได้ดี ในวันไหนที่แสงแดดแรงมากเกินไปเนี่ย มันก็ทำให้ใบไม่ไหม้นะคะ นะคะ ไม่ไหม้ นะคะรวงใหญ่ๆเลยนะคะ พี่น้องเนี่ย เนี่ย ดูสิคะ เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ล้อเล่นนะ เดี๋ยวจะจับให้ดูนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ จับมาใส่แขนเนี่ยค่ะ ใหญ่ยาวนะคะ ใหญ่ยาว เนี่ย แร่ธาตุภูเขาไฟของเรานะคะ ฟอสเฟต เฟอร์ไลท์ โดโลไมต์ แคลเซียมคาร์บอเนต เกาลีน และยังมีธาตุอาหารเสริมที่อยู่ในถุงใบหยก ไม่ว่าจะเป็นโบรอน สังกะสี แมกนีเซียมนะคะกำมะถันเหล็ก อ่า ดูนะคะ พี่น้องลองเปิดใจใช้ดูนะคะ แร่ธาตุภูเขาไฟที่สำคัญนกหนู ไม่กวนด้วยนะคะ นกหนู ไม่กวนแมลงก็ไม่ค่อยมีค่ะนะคะ ก็ นกหนูไม่มีแมลงไม่กวน สารเคมีไม่มี เราไม่ทิ้งสารพิษตกค้าง พี่น้องเกษตรกรชอบไหมคะแบบนี้ ถ้าชอบนั้นติดต่อได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง แปด ห้า เจ็ด เก้า เก้า นะคะ อีทนะคะคลังปุ๋ย ใบหยกอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลก ใครที่ใกล้ๆกับพรหมพิรามพิษณุโลกถามไถ่กันดูได้นะคะ ดูด้วยสายตาท่านเลยนะคะ